ตอนนี้มีขายที่กองทัพต้องรู้อยู่ว่ากองทัพโปรดักชั่นเขาจะซื้อคู่
แล้วจะเอาไหมล่ะครับพี่
ต้องถามผู้บริหารใหญ่ผมเลยฮะ
เมื่อสักครู่เห็นดูแล้วอ้าปากค้างเลยนะครับพี่ก๊อฟ
ตกใจเหมือนกันผมไม่เคยดูเลยแต่ผมแล้วผมเพิ่งรู้ว่าพี่เขตกำกับด้วยผมยิ่งตกใจเลยเพราะว่าติดตามแกมาตั้งแต่เด็กเสเพครับ แล้วเราก็โอ้โหพี่เขตกำกับได้ถึงใจมากเลย
จริงๆเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องเองในมุมมองของผู้ชมพี่ก๊อฟเป็นยังไงบ้างพี่ก๊อฟ
ครับ อะไรนะครับขออีก
ในมุมมองผู้ชมเองแต่ละ
ในมุมมอง
ในมุมมองของผู้ชมผมว่าเป็นศิลปะที่สวยงามนะครับในตอนนี้ก็คือเขินเนี่ยเขินอยู่แล้วเพราะว่าคนจูบกันเราดูเราก็แบบว่ามี
เรื่องเป็นยังไงบ้าง
moment อะไรเงี้ยจริงๆเขินทั้งคู่วายหรือว่าคู่ยูริเราเห็นแล้วคือทุกวันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ จะเปิดเผย love scene กันขนาดนี้แล้วมันเป็นยุคสมัยใหม่แล้ว
ค่ะพี่ก๊อฟเขาร่วมงานได้ยังไงครับทางกองทัพเอง
เอาจริงๆแล้วไม่ใช่โปรเจกต์ละคร <laughs> คือจริงๆแล้วเรามาเนี่ยร่วมงานในฐานะโปรเจกต์เพลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็นั่งคุยกับพี่เขตกับพี่แนทนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันซึ่งบริษัท Solid Ground ของเราก็เป็นบริษัทที่รับเป็นทำเป็น production เพลงอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะทำ ซีรีส์แนวใหม่ซึ่งเป็นซีรีส์ละครเพลงขึ้น ก็เลยผมก็จะรับผิดชอบในเรื่องของเพลงแต่ว่าทางนี้ทาง
เพลง
รับผิดชอบ production
งานอะไร
มีความสำคัญกับซีรีส์มากๆเหมือนกันพี่ก๊อฟ
ครับ
จริงๆแล้วกับการใส่เพลงลงไปในซีรีส์ที่เป็นแนววายแนวที่มันล้ำจ๋ามากๆแบบนี้พี่ก๊อฟ
ซึ่งเรายังไม่เปิดเผย
เรา
เรายังไม่บอก
ด้วยซ้ำ
ยังไม่เปิดเผยว่าจะเป็น
เลยว่าเราจะวาย
ใช่
วาย
หรือเราจะ U หรือเราจะ
เรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ
GL เรายังไม่บอกเลย
ใช่ยังไม่รู้เลยว่า
ต้องรอติดตาม
ยังไงต้องรอ
แต่ว่า
ต้องรอติดต
ติดตาม
ระดับพี่ก๊อฟมาเนี่ยความมันความสนุกสนานต้องมาเต็มที่
าม
เต็มที่แล้วจริงๆแล้วเราก็อยากจะให้มันไปเป็นเปิดตลาดใหม่กันด้วยคือเป็นตลาดที่เราเห็น
อยู่แล้ว
ศิลปินเกาหลีบางทีก็มาเล่นซีรีส์นะครับทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเพลงกับเรื่องซีรีส์มันสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไปในทิศทางเดียวกันได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราตั้งเป้าด้วยกันคือไม่ใช่แค่อยากจะดังในประเทศไทยเท่านั้นแต่เราตั้งเป้าไปให้ดังในระดับสากลด้วย
จะมีการดึงศิลปิน ระดับโลกมาร่วมไหมครับ
ผมว่าเดี๋ยวถ้าเปิดโปรเจกต์เมื่อไหร่สนุกแน่นอนดีกว่ายังไม่รู้ว่าระดับโลกหรืออะไรแต่ว่ามันจะไม่เหมือนซีรีส์อื่นๆที่ทำมาแน่ๆ
ต้องติดตามแต่ว่าขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเปิดออดิชั่น
ครับ
ก่อนเร็วๆนี้ค่ะก็เตรียมตัวน้องๆทุกคนที่มีความสามารถก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ
วางแผนจะไปออดิชั่นต่างประเทศด้วยแต่เป็นประเทศไหนเดี๋ยวชมเลยนะ
กองทัพราคาได้มาร่วมงานกับพี่กอฟเองเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องรู้สึกว่า
ก็
happy นะครับเอาจริงบอก happy แล้วก็จริงๆเป็นแฟนพี่ก๊อฟอยู่แล้วติดตามพี่ก๊อฟมาหลายๆ เพลงนะครับแล้วก็ happy ทุกครั้งเวลาเจอพี่ก๊อฟก็ครั้งนี้ก็ถือเรียกว่าเป็นโอกาสสำคัญนะของทัพเลยนะ
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานบวกๆที่มาเจอกันเนาะคือเวลาเรานั่งคุยกันแล้วเราแบบว่าเฮ้ยพี่ทำแบบนี้เราทำแบบนี้กันไหมเราทำอย่างนี้กันไหมโปรเจกต์เราไปอย่างนี้ไหมมันแบบมันสนุกไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
มันโปรเจกต์นี้มันต้องดีมากๆแล้วมันต้องสนุกมากๆแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
สองบริษัทที่คุณภาพทั้งคู่เลยมาร่วมงานกันแบบนี้ค่ะจริงแล้วทำให้เราเป้าหมายในการทำงานไปไกลขนาดไหนครับ
ผมคิดว่าแนวทางที่เรากำลังคุยกันอยู่ที่ยังไม่ได้เปิดเผยเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ใหม่มากนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งคงอาจจะเชิญพี่ๆสื่อเข้ามาตอนที่ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วผมคิดว่าเราวางแผนกันมาเป็นอย่างดีแล้วผมเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะ เป็นอะไรใหม่ๆที่วงการจะต้องตื่นเต้นอย่างนี้ดีกว่าครับ
อุตสาหกรรมบ้านเราไม่ได้แค่ในประเทศแล้วตอนนี้ค่ะมันกลายเป็นแบบ worldwide มากๆจริงๆแล้วเรามองทิศทางไปถึงระดับโลกแค่ไหน
จริงๆซีรีส์วายยูริของเราก็เมื่อกี้เห็นมีแฟนต่างประเทศมา
มีแต่แฟน
เยอะ inter fan มาเยอะนะฮะแล้วก็คิดว่าโอ้น่าดีใจมากเดี๋ยวเขาก็ไปเดี๋ยวก็จะเห็นจะมีเห็นพี่เป๊ปจะพาไปญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยอีกหลายโปรเจกต์ผมก็คิดว่าดีใจที่อย่างน้อยบ้านเราอ่ะซีรีส์วายกับยูริคือการเปิดรับ
ค่ะ
ทางเลือกเปิดรับเพศทางเลือกผมว่าที่อื่นไม่ได้เหมือนเรา ที่นี่เราเปิดรับแล้วเราก็เมื่อกี้ผมเห็นตอนที่ถ่าย pilot มีการฉีกทะเบียนสมรส คือมันจะไม่สามารถเขียนประเทศอื่นได้ถ้าเกิดว่าสมรสมันไม่เท่าเทียมในประเทศเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราโชคดีมากๆที่เราอยู่ในประเทศที่เรารับเรื่องนี้ได้แล้วก็เราสามารถสมรสเท่าเทียมกันได้มันทำให้เราสามารถเปิดโลกที่ประเทศอื่นไม่สามารถทำได้เข้ามาดูเราได้
นักแสดงเองก็มีคุณภาพไม่ใช่แค่แสดงเก่งแต่ว่าต้องร้องเพลงเป็นด้วย
ใช่ จริงๆจริงๆเสริมนิดนึงแล้วกันค่ะคืออันเนี้ยเนี่ยแบบพูดกันตลอดเลยว่าทุกวันเนี้ยอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเราอ่ะเราไม่ได้ทำซีรีส์เราไม่ได้ทำเพลงสำหรับแค่คนไทยเท่านั้นแล้วนะเราทำซีรีส์เราทำเพลงให้คนทั้งโลก ได้ชมได้ฟังกันแล้วเด็กๆของเราเองนักแสดงเราเองคือแนทเองก็มีโอกาสพาน้องๆไปแฟนมีตไปทัวร์ไปอะไรมาหลายๆที่นะคะเราก็พบว่าแบบเฮ้ยจริงๆเด็กเรามีศักยภาพมากๆนะ
ครับ
ไปจนถึงได้จนถึงอีกฝั่งหนึ่งของมุมโลกทั้งฝั่งลาตินยุโรปอเมริกาหรือในเอเชียเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนอ่ะเราก็เชื่อว่าเด็กไทยมีศักยภาพที่จะไปได้นะคะก็เลยอยาก จะมีโปรเจกต์ดีๆแหละที่พาน้องๆไปค่ะ
จริงๆแล้วศักยภาพของเด็กไทยและมีจุดที่รู้สึกว่านี่แหละควรต้องพัฒนาเป็นพิเศษนะคะกับการที่จะก้าวไปสู่ระดับโลกแบบนั้นได้
อะไรนะ
จาก <laughs> คือ
ยังไงนะฮะ
จุดที่ต้องพัฒนาเป็นพิเศษหรือว่าแบบรู้สึกว่าเรา
อ๋อ ผมว่าสิ่งสำคัญในวันนี้นะฮะมันคือการหาเอกลักษณ์ของเราเองซึ่งวันนี้ T-Pop เองก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเราจะเป็นเอกลักษณ์ยังไงที่ทำให้แบบว่า อุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยมันไม่ไปซ้ำกับประเทศอื่นๆมันไม่ได้ไปเหมือน K-pop มากเกินไปมันไม่เหมือน J-pop มากเกินไป T-pop เองก็เริ่มมีแนวทางที่ชัดเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญคือเรามีการ blend ภาษาในสมัยนี้มันมี Google Translate มันมีอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเวลาเราจะทำเราต้องทำภาษาอังกฤษทุกวันนี้ คนสามารถฟังภาษาเราได้คือ CC เข้าไปแล้วก็เวลากด CC ก็แปลมาเลยนะฮะมันโชคดีมากๆที่เราสามารถทำสิ่งนี้ได้มันทำให้กำแพงของอุตสาหกรรมมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยการจะ develop เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ชัดเจนก็คือเราจะต้องหาแนวทางของเราจริงๆให้เจอ ที่มันจะต้องไม่เหมือนใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อยากเข้าโปรเจกต์นี้เลยอยากเขาคันปากไปหมดแล้ว
แหมเราหา แล้วเดี๋ยวเราก็หาเจอที่โปรเจกต์นี้แหละ
ใช่เราก็หาเจอที่โปรเจกต์นี้แหละนะฮะ
พี่ก็ฝากโปรเจกต์ดีกว่า
ครับผมก็อยากจะให้ติดตามปี 2026 ระหว่าง โปรเจกต์ระหว่าง KONGTHUP โปรดักชั่นและกับ Solid Ground Movement ให้ดีๆนะครับผมว่าจะมีอะไรสนุกๆอีกเยอะและเมื่อพร้อมเมื่อไหร่ขอเชิญพี่ๆนักข่าวอีกครั้งครับ
ในทางของกองทัพค่ะเมื่อสักครู่ค่ะกับการเปิด line up เมื่อสักครู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ <laughs> ให้นักพูด
ก็จริงๆจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เราเปิด line up ของปี 2026 ค่ะ ซึ่งก็มีทั้ง BL ทั้ง GL เนอะหลายๆ เรื่องหลายๆโปรเจกต์ทั้งซีรีส์ใหญ่ ซีรีส์ไมโครนะคะ ก็อยากฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยค่ะ
เราได้เห็นความหลากหลายครับเมื่อสักครู่นี้ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากจะลองทำที่มันแตกต่างจากคนอื่นไปเลย
คือจริงๆแล้วKONGTHUP โปรดักชั่นเป็น production ที่ทำงานมาหลายปีแล้วนะครับจริงๆเรามีงานหลากหลายรูปแบบแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มัน ใหม่ขึ้น ที่มันมีความท้าทายมากขึ้นในแต่ละโปรเจกต์เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกสองโปรเจกต์ที่รู้สึกว่ามันมีความท้าทายมากๆ
กลยุทธ์สำคัญในปี 2026 คืออะไร
อะไรนะโทษนะ
กลยุทธ์สำคัญในปี 2026
อะไร
กลยุทธ์สำคัญ
กลยุทธ์สำคัญคือจริงๆก็
กลยุทธ์
จะบอกว่าเป็นกลยุทธ์ไหมมันไม่เชิงกลยุทธ์หรอก
มันไม่ใช่กลยุทธ์เนาะ
มันคือเราเป็น production ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำซีรีส์ที่น่าสนใจ ที่เล่าเรื่องราวใหม่ ๆ ที่เล่า มีกลิ่นใหม่ ๆ ให้กับวงการให้กับคนได้ชมกันอะไรเงี้ยค่ะ
มันจริงๆแล้วพอคนเราทำ production ไปสักพักนึงจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยากเติมความใหม่เข้าไปในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกสองโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่ามันมีความแปลกใหม่ก็เลยสนใจ
เราได้เห็นเนื้อเรื่องที่ทำให้น้องๆเองได้ท้าทายความสามารถด้วยเหมือนกัน พวกพี่มองยังไงกันบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าอย่างโปรเจกต์ GL เนี่ยคือคนที่เป็นแฟนคลับออฟโฟกมาตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมาจะไม่เคยเห็นออฟโฟกในลุคนี้ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ลุคขึ้นมาฉีกแล้วเราก็มีการพูดคุยกับทางศิลปินเองว่า พร้อมหรือยังกับการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งทางผมถือว่าน้องทั้งสองคนยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองร่วมด้วยนักแสดงที่เข้ามาสมทบอีกหลายๆคนที่สร้างสีสันและก็มาสร้างความเข้มข้นให้กับเนื้อหาของเรื่องครับ
ไปที่ถึงสมุดก่อนเป็นเขาบอกว่าเมื่อกี้ทางคนเขียนบอกว่ามันไม่คิดว่าจะมีคนเอามาทำเหมือนกันเพราะมันท้าทายมากพี่
จริง คือต้องบอกว่าตอนที่ติดต่อไปถึงนักเขียนถามว่าจะเอาไปทำจริงๆเหรอคะ แล้วถามว่าใครเป็น production เขาถามขนาดนั้นเลยนะ
อ่ะเขาถามว่าใครเป็น production ให้ใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการพูดคุยกันค่ะ เพราะว่าจริงๆเราก็อยาก challenge น้องๆนักแสดงด้วยเหมือนกันให้เขาได้ทำอะไรใหม่ๆ ให้เขาได้เสิร์ฟอะไรใหม่ๆ ได้พัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มั่นใจว่าทำได้
คือ ในฐานะนักแสดงผมรู้สึกว่าผมก็ชอบโดยส่วนตัวผมชอบการที่ท้าทายบทบาทใหม่ๆผมว่านักแสดงที่เป็นนักแสดงจริงๆอ่ะก็น่าจะสนุกกับสิ่งที่ เป็นอะไรที่ใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน
แอคชั่นด้วยเหมือนกันในเรื่องนี้
ถึงสมุดใช่ไหมคะ
ถึงสมุดไม่
ถึงสมุดจะเป็นดราม่าค่ะ action นิดๆไม่เยอะมากใช่แต่ว่าจะเป็นดราม่าเป็น
เป็นดราม่าครับ เป็นดราม่าเข้มข้น
ใช่ค่ะ
แล้วมาที่สามีกีตามันก็มีการเอาเรื่องของสามีกีตามาทำใหม่
ค่ะ ค่ะ
เอานี้แนวคิดยังไงบ้างครับพี่
จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณ แม่อีครับที่ให้โอกาสเราครับจริงๆเรามีการพูดคุยโปรเจกต์อื่นแล้วก็ แม่นำเสนอไอเดียขึ้นมาว่าเนี่ยแม่รู้สึกว่าอันเนี้ยอยากจะทำเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเนื่องในโอกาสที่ครบรอบ 40 ปีของสามีกีตาในปีนี้ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแม่ถามว่าเขตสนใจจะทำไหมผมถ้าแม่เห็นว่าผมสมควรจะทำผมก็ยินดีจะทำแล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่
พวกเวอร์ชันที่ผ่านมามันถูกการันตีต่างๆมากมายพี่กดดันไหมครับ
ไม่เลย ไม่เลยเอาจริงๆแล้วคือเราต้องผมมองว่าเรามันคนละแบบนะครับคนรู้แบบกันแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องเนี่ยเราไม่ได้รีเมคสามีกีตานะครับเรา มีเค้าโครงเรื่องจากสามีกีตาสร้างขึ้นมาจากนิยายเรื่องใหม่ที่มีแรงบันดาลใจมาจากสามีกีตาโดยคนเขียนสามีกีตา เป็น adaptation จากมาจากคนเขียนคนเดิมเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆที่จริงๆแล้ววงการ GL น่าจะสนใจกับสิ่งนี้
ท้าทายสำหรับพี่เลยครับ
ท้าทายมาก ท้าทายทุกโปรเจกต์ครับ
สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าซีรีส์ของเรามันต้องแตกต่างจากของคนอื่นสิ คืออะไรครับพี่
ไม่เคยมีความคิดนั้นเป็นสารตั้งต้นนะจริงๆแล้วอะว่าซีรีส์ของเราจะต้องแตกต่างอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็เชื่อมั่นว่ากองทัพโปรดักชั่นเองเราก็มีลายเซ็นของเราที่ค่อนข้างชัดเจนว่าโปรดักชั่นของเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะสิ่งที่จริงๆทุกโปรเจกต์ที่เราคิดคืออยากทำให้มันไปอยู่ในใจของคน ไม่ว่าเขาจะเป็นไม่ว่าซีรีส์เรื่องนั้นมันจะเป็นแนวไหนจะเป็นแอคชั่นจะเป็นดราม่าจะเป็นเมโลดราม่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
จะเป็น comedy ซึ่งเราจริงๆเราแค่รู้สึกว่าเราอยากให้คนดูสนุกครับจริงๆแล้วความสนุกมันมีหลากหลายรูปแบบนะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่กองทัพพยายามจะสร้างสรรค์ให้คืออยากให้คนดูสนุกแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เสพงานของเรา
ใช่ ใช่ หรือซีรีส์ที่หรือที่จะทำกับพี่กอล์ฟเองเราก็อยากให้มันสนุกในแบบของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสารตั้งต้นมากกว่าสำหรับกองทัพ
ใช่ ใช่ใช่ คือสำหรับโปรเจกต์ที่ทำกับพี่ก๊อฟเนี่ยผมว่าสนุกแน่ๆแค่ตัวพี่ก๊อฟก็สนุกแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วมาเจอแบบว่าพวกเราก็ไปอีกผมมั่นใจว่าสนุกแน่ๆครับ
อยากเห็นโปรเจกต์เยอะแยะมากมายอยากรู้ว่าปีหน้านี่คือควักไปเยอะไหมครับพี่ ทุนในการสร้าง
โอ้
โอ
โอ้โอ้
ย้
ยคำถามร้อน
อุ้ย
เอาเป็นว่าตั้งใจทำให้ดีที่สุด
คุ้มค่าเพราะผลงานมันคุ้มค่า
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ให้ฝากกันพี่ทุกโปรเจกต์เลย
ก็ เป็นตัวแทนทางกองทัพแล้วกันค่ะก็ขอฝากทุกโปรเจกต์นะคะทุกซีรีส์ทุกโปรเจกต์ของทางกองทัพโปรดักชั่นที่วันนี้ได้เปิดไปแล้วแล้วก็อาจจะมีอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจที่จะติดตามมานะคะก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับค่ายเล็กๆของเราแล้วก็ฝากให้กำลังใจน้องๆนักแสดงในค่ายทุกๆคนด้วยทุกคนตั้งใจเต็มที่นะคะก็ฝากให้กำลังใจฝากเชียร์เด็กๆด้วยค่ะ
จ้ะ ไม่มีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอเรื่องนะคะ ได้ครับ
ตาม
เหงื่อแตกมาก